ส่วนหน้าแล้งปีนี้ครับประเมินกันว่าอาจจะแล้งยาวนานครับอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากดินฟ้าอากาศโดยตรงอย่างภาคปศุสัตว์เนี่ยก็ต้องเตรียมรับมือหาอาหารสำหรับเลี้ยงวัวสำรองกันไว้ครับด้วยการทำหญ้าหมักเอาไว้แทนฟางเพื่อเลี้ยงวัวครับ หญ้าพวกนี้ปลูกเองทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมเตรียมไว้เป็นอาหารให้วัวได้กินสำรองกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับเพราะว่าต้องเตรียมพร้อมรับมือภัยแล้งปีนี้ที่คาดว่าจะยาวนานไม่งั้นไม่มีหญ้าให้วัวกินนะครับไปหาซื้อที่อื่นก็เจอปรับราคาแพงด้วยนี่เป็นการเตรียมความพร้อมของนางพันนีสัตตเสนอายุ 55 ปีอยู่บ้านไร่พรุหมู่ 8 ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังนะครับซึ่งปลูกยางพาราแล้วก็เลี้ยงวัวใช้พื้นที่ว่างในสวนยางพาราประมาณ 5 ไร่คุณผู้ชมปลูกหญ้าต่างประเทศเอาไว้เลี้ยงวัวทั้งหมดอยู่ 6 ชนิด โดยการเตรียมหญ้าสำรองไว้ให้วัวกินนะครับก็เหมือนเป็นการถนอมอาหารสำหรับสัตว์อย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือทยอยตัดหญ้าสำหรับนำไปบดเป็นหญ้าหมักนะครับเป็นอาหารวัวพื้นเมืองที่เลี้ยงไว้กว่า 10 ตัวเพราะว่าหญ้าธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมมันจะหายากขาดแคลนในช่วงหน้าแล้งแบบนี้เลยต้องวางแผนเตรียมปลูกหญ้าเอาไว้เองดีกว่าแล้วก็ยังตัดต้นกล้วยที่ปลูกเอาไว้จำนวนมากด้วยครับเพื่อนำไปบดรวมหมักผสมกับหญ้า
อ๋อถ้าบางชนิดก็กินหญ้าสดค่ะเหมือนกินนีหรือว่าหญ้าหวานจะตัดให้กินสดค่ะ แต่ถ้าเป็นเนเพียจะไหวบด แล้วก็หมักค่ะ ค่ะบดสับแล้วก็หมักค่ะเนเปียแล้วก็เนี่ย ไอตัวเนี้ย ซูเปอร์ริสเนี่ย ถ้า กินเลยวัวจะชอบ ตอนที่ลำไม่แข็งนะถ้าลำแข็งก็ต้องบดค่ะ
ส่วนวิธีการหมักหญ้าก็ศึกษามาจาก YouTube โดยเอาหญ้าต้นกล้วยมาเข้าเครื่องบดนะครับจากนั้นนำไปใส่ถังวางเป็นชั้นๆสลับด้วยการโรยเกลือแล้วก็น้ำตาลลงไประหว่างชั้นและเหยียบอัดให้แน่นทุกชั้นเลยครับเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างอากาศจะทำให้ได้หญ้าหมักที่มีคุณภาพหญ้าหมักถังหนึ่งคุณผู้ชมใช้เลี้ยงวัวได้1วันพอดีครับก็คือมื้อเช้ากับมื้อเย็นจึงก็ต้องหมักเอาไว้เป็นจำนวนมากแล้วตอนหน้าแล้งปีก่อนคุณผู้ชมคือเขาไม่ได้วางแผนปลูกหญ้าและหมักเก็บไว้แบบนี้ทำให้หญ้าในธรรมชาติมันมีไม่เพียงพอครับต้องไปเสียเงินไปซื้อฟางข้าวมาช่วยอีกประมาณ100 ก้อนนะครับจึงมีประสบการณ์แล้วว่าต้องเตรียมรับมือไว้ก่อนไม่งั้นถ้าไม่รู้ทั้งแหล่งซื้อฟางด้วยแล้วก็ไม่เตรียมหาหญ้าสำรองเอาไว้ต้องไปซื้อฟางแพงๆถึงเท่าตัวเลยครับ
ก็เคยขาดนะเคยขาด ซื้อกวางไง ซื้อกวางเองไงค่ะ
เยอะไหมคะ
ก็หลายก้อนอยู่นะปีนึงค่ะ แต่ปีนี้กะว่าจะไม่ซื้อกวางจะเอาเก็บหญ้านี้ไว้ค่ะ
ถ้าหญ้าแห้งนนทุกขายก้อนเท่าไหร่
ฟางเหรอฟางนี่อยู่ประมาณ80 บาทค่ะแต่ อันนี้ซื้อไปซื้อจากที่เขาอัดในนาเลยนะ40 บาทค่ะแต่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะ80นะ
ประเมินว่าเนื้อที่ว่างในสวนยางพาราประมาณ 5 ไร่ที่ปลูกหญ้าเอาไว้จะสามารถใช้เลี้ยงวัวได้ตลอดหน้าแล้งปีนี้ครับซึ่งที่ผ่านมาก็ทยอยตัดแล้วก็หมักเก็บใส่ถังเอาไว้เรื่อยๆเพราะว่าตัดแต่ละครั้งก็รออีกประมาณ2 เดือนจึงจะสามารถตัดซ้ำได้อีกครับ เห็นทำหญ้าหมักเก่งๆแบบนี้นะครับ จริงๆมีคนมาติดต่อขอซื้อเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ทำขายทำไว้เอาไว้ใช้ในครอบครัวตัวเอง แล้วก็แบ่งให้หลานๆใช้เท่านั้นนะครับ